มาในส่วนของสมาคมศิษย์เก่านะคะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะได้จัดพิธีทอดผ้าป่าสนับสนุนทุนการศึกษากองทุนต้นกล้าสงขลานครินทร์นะคะสร้างโอกาสทางการศึกษาให้เด็กเก่งแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ใน 14 จังหวัดภาคใต้ค่ะ ที่ลานกิจกรรมอาคารศูนย์ศึกษาและวิจัยวิทยาศาสตร์สุขภาพคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์สมาคมศิษย์เก่ามอ.ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าสนับสนุนทุนการศึกษากองทุนต้นกล้าสงขลานครินทร์และเพื่อสนับสนุนการทำกิจกรรมที่เป็นสาธารณประโยชน์ของสมาคมศิษย์เก่าเนื่องในโอกาสครบรอบ 56 ปีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นิวัฒน์แก้วประดับอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็นประธานฝ่ายฆราวาสและพระเทพวชิระสุตาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดสงขลาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่นักศึกษาศิษย์เก่าและผู้มีจิตศรัทธาเข้าร่วม
นายบรรยงวิทยาวีรศักดิ์นายกสมาคมศิษย์เก่ามอ.กล่าวว่าการจัดพิธีทอดผ้าป่าในครั้งนี้นะครับเพื่อนำเงินที่พุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญสมทบทุนกิจกรรมทางการศึกษาและสาธารณประโยชน์ซึ่งเป็นภารกิจที่สำคัญอย่างหนึ่งของมอ.คือการมุ่งเป็นมหาวิทยาลัยแห่งภูมิปัญญา เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวใต้กิจกรรมในครั้งนี้ได้รับความสนใจจากประชาชนร่วมทำบุญจำนวนมากทำให้มียอดการทำบุญกว่า 1 ล้านบาทโดยจะมีการส่งต่อเงินดังกล่าวไปยังกองทุนต้นกล้าสงขลานครินทร์ในสัดส่วน 60% เพื่อให้โอกาสทางการศึกษาให้เด็กที่เรียนดีพฤติกรรมดีมีความตั้งใจแต่ขาดทุนทรัพย์ให้เรียนฟรีจนจบปริญญาตรีและสนับสนุนทุนในกิจกรรมสาธารณประโยชน์ในสัดส่วน 40% ครับ
ก็คือสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ชุดนี้มีความตั้งใจที่จะทำตัวให้เป็นประโยชน์กับสังคมโดยเฉพาะชุมชนที่เราอยู่ใน 14 จังหวัดภาคใต้นะครับเราทราบว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยมีโครงการที่จะมอบทุนการศึกษาให้เด็กมัธยม ต้นที่ขาดแคลนนะครับโดยการส่งเสียน้องๆเหล่านั้นเรียนตั้งแต่มัธยมปลายจนจบมหาวิทยาลัยสมาคมก็เลยคิดว่าเราน่าจะจัด ทอดผ้าป่านะครับระดมเงินจากศิษย์เก่านำเงินเหล่านั้นเนี่ยมอบให้กับ น้องๆยอดณเมื่อวานอยู่ที่ประมาณ1 ล้านบาทเศษนะครับซึ่งเข้าใจว่าวันนี้ยังมีเข้ามาอีกนะครับเราก็จะแบ่งครึ่งหนึ่งให้กับกองทุนต้นกล้าครึ่งหนึ่งก็จะ นำไปอย่างที่บอกว่าเอาไปทำสาธารณประโยชน์ให้กับชุมชนท้องถิ่นภาคใต้ เพื่อนอาจารย์นะครับข้าราชการที่ร่วมสมทบเข้ามาแต่ส่วนใหญ่เป็น ศิษย์เก่าคณะต่างๆที่ร่วมกันสมทบเข้ามาครับรู้สึกดีใจที่พี่ๆศิษย์เก่าทุกคนเห็นความสำคัญ วันหนึ่งในสมัยอดีตเราได้โอกาส นะครับจากสังคมส่งเสียให้พวกเราเรียนจนจบเมื่อวันนี้เราทุกคนมีศักยภาพมากพอเราก็อยากจะส่งต่อให้น้องๆนะครับก็ได้เงินมาเป็นก้อนใหญ่ซึ่งก็คิดว่า จะเปิดโอกาสให้กับน้องๆที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ก็สามารถที่จะมีเงิน มาเรียนแล้วก็จบแล้วก็ทำหน้าที่ที่เป็นประโยชน์กับสังคมครับ
ด้านนางสาวยานิสาพานิชกุลหรือน้องเบลนะคะนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 3 คณะแพทยศาสตร์มอ. หนึ่งในนักศึกษาที่ได้รับโอกาสจากกองทุนต้นกล้ากล่าวว่ารู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะในการระดมทุนการศึกษาและส่งต่อให้น้องๆที่เรียนเก่งตั้งใจเรียนแต่มีปัญหาทางด้านทุนทรัพย์ในโอกาสนี้ขอขอบคุณพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะคะที่ร่วมบุญเงินทั้งหมดจะเป็นแสงสว่างทางการศึกษาให้ลูกหลานคนใต้ต่อไปค่ะ